สวัสดีครับ เดือนนี้พฤศจิกายนปี 2023 นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองมาทำท่า planking นะครับว่าได้นานกี่นาทีนะครับ ซึ่งโอ้โหผมไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้วมั้งปกติก็จะแค่แบบทำแค่นาทีนาทีครึ่งหลังออกกำลังกายประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้นานกี่นาที อุปกรณ์ง่ายๆพร้อมครับ ขอที่ตั้งข้อศอกหน่อยจะได้ไม่เจ็บส่วนอันนี้ก็ จับเวลาให้เห็นกันสดๆเลย อันนี้เริ่มที่0เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะ ยาวเลยนะ เตรียมตัว เวลาเดิน คุณก็จะได้ยินเสียงหายใจของผมไปด้วยนะฮะตอนนี้ ค้างนานเลย โอเค เวลาจับอยู่เรื่อยๆนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ถ้ากลัวว่าจะขี้โกงหรือแอบตัดต่อกลางทางหรือเปล่าก็ซูมเข้ามาดูนาฬิกาได้เลยนะครับเนี่ยไม่ตัดต่ออะไรเลย ช่วงนี้ยังคุยได้ นึกถึงตอนที่ดูคลิปGuinness World Record นะครับพวกสถิติโลก ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า planking นานที่สุดในโลกสำหรับผู้ชายนี่เหมือนจะ 9 ชั่วโมง <laughs> แต่ผู้หญิงนี่รู้สึกว่าจะ 6 ชั่วโมงนะครับ เท่าที่จำได้ ของผมแล้วครับ วินาทีนี้อย่างที่บอกไม่ได้ทำมาเป็นปีได้สัก 2 นาทีก็เก่งแล้วมั้งปกติซ้อมเองก็อยู่ที่ประมาณนาทีครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่อย่างเดียวนะครับ นี่ผมไม่เห็นเวลาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันหันเข้าด้านนี้ด้วยผมชะเง้อมองไม่เห็นก็ได้แค่ไหนแค่นั้นเลยนะล่วงก็คือล่วงเลยนะ เทคนิคของการทำ planking นานๆนะครับ ใครอยากจะเอาไปทำมีอยู่อย่างเดียว อย่าดูเวลา ถ้าดูแล้วมันบั่นทอนจิตใจฮะ <laughs> โอ้ย อาการเริ่มออกแล้ว ผมจะยังไม่ล่วงนะ แต่ขอขยับนิดนึง ยังไม่ล่วงนะ ฮู้ วินาทีนี้ถ้าใครซูมเข้ามาดูก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าเริ่มเข้าแล้วฮะสั่นแล้วฮะ เออ เริ่มละ ผมไม่ได้ดูเวลาเลยเนี่ยไม่รู้ว่ากี่นาทีละ อยากเห็นนะ ไม่เห็น เริ่มละเริ่มไม่ไหวละ โอเค สุดแค่นี้ stop เวลาถ้าเมื่อกี้บวกลบนิดนึงก็ประมาณ อันนี้มันคือ4นาทีนะครับแต่ว่าจริงๆน่าจะไม่ถึงเมื่อกี้ผมล่วงไปแล้วแล้วก็มากดปิดทีหลังก็ตีซะประมาณ3นาที55วิละกันนะครับโอเคจบการบันทึกแบบไม่ตัดต่อใดๆสวัสดีครับ